ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าความสวยเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ สาวไปลงนะหน้าทองจัดหนักจัดเต็มนะคะ จนคนขับแท็กซี่เนี่ยทักด้วยความเป็นห่วงจ้าบอกโอ๊ยน้องทำขนาดนี้เนี่ยมันจะทรมานคนอื่นไปนะเดี๋ยวหลงหัวปักหัวปั๊มแน่ๆเลย คนมองทั้งซอยแน่ๆเลย เรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะโลกออนไลน์ก็มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้บัญชีชื่อว่าแม่ไก่แจ้195นะคะออกมาเผยเป็นคลิปวิดีโอที่เธอเนี่ยขึ้นรถแท็กซี่ค่ะพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าพี่แท็กซี่เนี่ยชมว่าหนูสวยอยู่แล้วไปลงนะหน้าทองขนาดนี้เนี่ยนาว่ามันจะวุ่นวายไหมมันทรมานคนนะนาว่าหลงหัวปักหัวปั๊มแน่ๆเลยพี่แท็กซี่เป็นห่วงกลัวว่าเสน่ห์แรงเนี่ยเดี๋ยวจะลำบากขนาดนี้ก็สวยแล้วต่อไปจะขนาดไหนเนี่ยหนูไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้หนูโสด จากคลิปดังกล่าวค่ะแน่นอนว่าพอถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะบางก็บอกว่าก็จริงถ้าลงขนาดนี้ทั้งหน้าขนาดนี้นั้นหลงแน่นอนรับรองมองตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยเลยบางคนก็บอกว่าโอ้ยน่าจะหลงไม่ไหวแล้วขนาดนี้แอบน่ากลัวอยู่เด้อเราขอโทษที่ขำนะคะเลื่อนมาเจอหัวใจจะวายค่ะแน่นอนค่ะว่าขนาดพี่แท็กซี่นะคะถึงขนาดบอกว่าน้องมันก็มืดนะเอาจริงๆนะพูดจริงๆเลยนะผมก็ต้องตกใจแน่นอนแน่แหละลงขนาดนี้คนมองทั้งซอยแน่นอนเลยค่ะ